ค่ะวันนี้เราจะมาทำวิธีแยกชายชนนะคะ
แล้วเริ่มต้นนี้จะต้องทำยังไงก่อนครับ
เริ่มต้นเราจะผสมดินก่อนนะคะผสมมูลให้เสร็จก่อนนะคะเราถึงมาทำการแยกค่ะหัว
มันมีแกบดำเผาเหรอ
ครับผมเราไปดูกันนะครับ
ได้ค่ะแล้วก็เอาแกลบนะคะมาผสมกับกาบมะพร้าวนะคะ ดินนะคะ ผสมดินลงไปนะคะ
พี่โน่ให้หนูใส่ปุ๋ยขี้วัวไหม
ดีใช่ไหมคะ
แต่หนูต้องแช่น้ำก่อน
ได้ค่ะได้ ไปนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ขี้วัว
เท
เรียบ
ใส่นี่
โอเคไหมฮะ
เอาแล้วเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะเทใส่
เอาขี้งัวมาผสมนะ
ใครติดมือสวยๆนะคะ
ใช่ใช่ต้องใหญ่หน่อยแล้วห่อ
อ๋อ แกบดำแกบเผา
ถึงไม่ลวก
เยอะมันจะกวงยากไงให้ผสมทีละหน่อย
ไม่ใหญ่ก็ใส่ประมาณกิโลก็ได้ค่ะใส่เรื่อยๆ
การเชื้อราเลยค่ะ
เชื้อราเอาไตโคเลยนะ
เอาใส่โคโดมาได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่โคมาเลย
เชื้อรานะคะไตโคโดมาแล้วก็สตาร์เกิลจีค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการผสมดินนะคะคลุกให้เข้ากันนะคะ
แล้วก็จะเอา
แล้วก็จะเอายา เชื้อรา ผสม แล้วก็ยาฆ่าแมลงค่ะ
ยาฆ่าแมลง
ครับ อันนี้ก่อนที่เราจะผ่าหัวนี้เราต้องเตรียมพวกดินก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องเตรียมดินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ครับ
โรยเชื้อรากันแมลง
สูง
ขั้นตอนการผสมดินนะคะจะมีอยู่4อย่างดิน ขุยมะพร้าวแกบขี้วัวนะคะแล้วก็ ยาฆ่าเชื้อรา
ครับ
นะคะห้ามลืม
ครับตรงจุดนี้เราต้องเตรียมก่อนที่จะทำการผ่าของชายชนเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาเริ่มผ่าหัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
สิ่งแรกก็คือโกยเอานี้ออกทีหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาน้ำลดให้เขาเปียก เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะยกออกค่ะ
ไปมาดูขั้นตอนวิธีการทำนะคะ
ล้างชายชนก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราจะล้างชายชนก่อนนะคะ
เอาน้ำใส่ให้ชุ่มเลยฮะ
ไม่ใช่แม่นี่ตัวใหญ่
ต้องค่อยๆทำนะคะค่อยๆแซะนะคะให้ต้นออกจากดินนะคะ ทำเบาๆ
เก้าอี้ใช่ป่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะแซะออกมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหัวนะคะ ที่จะเตรียมเอามาผ่าค่ะโอ้โหไส้เดือนเพียบเลยน่ากลัวมาก
สมบูรณ์ค่ะ
จะล้างก่อนนะคะทำความสะอาดก่อนนะคะ
พี่เขียเดี๋ยวโดน
เขาเขียนไม่ได้
คุณฟิโน่ครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่เราจะเอาไปผ่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขั้นตอนที่เราจะ ไปผ่าหัวนะคะดูน้องเขาจะมีเขี้ยวเยอะเลยนะคะ
โอ้ อันนี้หัว
ผ่าหัวใหญ่มากสมบูรณ์มากค่ะ
สมบูรณ์นะครับ
หัวสมบูรณ์มากค่ะ
ค่ะ
ใบเขาใหญ่
เนาะ นี่จะเป็นขั้นตอนของการผ่าหัวนะคะออกจากต้นแม่พันธุ์
ไม่เอาสั้นมากนะพี่
จะเอาไว้เดี๋ยวเขาสลบเก็บไว้หน่อย เขาจะนอนไป
อันนั้นพอมีชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาจะนอนไป2 วัน เขาจะนอนอยู่2 วัน
จะเปิดน้ำให้เขาไหม
ไม่อะค่ะ มีน้ำยา
เสร็จแล้วก็จะเตรียมน้ำยาเร่งรากนะคะ B1 นะคะ นำไปแช่น้ำนะคะในน้ำยาเร่งรากนะคะเพื่อจะเอาลงกระถาง ต้นที่เราผ่าหัวแล้วนะคะต้นที่เราผ่าหัวแล้วเราก็สามารถเอาไปลงกระถางได้เลยนะคะน้องเขาจะหลับไปอยู่2
พี่ปลูกเองปะ
วันนะคะเดี๋ยวน้องเขาก็จะฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะสดใสเหมือนเดิมค่ะ
อาการหลับนี่คือแบบไหนใบตกหรือว่าไง
ใบตกนิดนึงค่ะน้องเขาจะมีการใบตกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ต้องช่วยเอาหลอดพยุงเขาให้เขาตั้งขึ้นไว้นะคะ ที่เราจะเอาลงกระถางใหม่เนี่ยถึงปีหน้านะคะเขาก็จะมีหัวให้เราเหมือนเดิมนะคะที่เราจะมาผ่าได้อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะเอาหัว มาแช่ในน้ำยาเร่งรากนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะผ่าหัวนะคะ เรากำลังจะผ่าหัวชายชนนะคะ ค่ะเริ่มจากผ่าตรงจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ ค่ะผ่าลงไปเลยค่ะ ไปแช่ความยาวนะคะ พอผ่าได้ชิ้นหนึ่งก็เอาลงไปแช่ ในน้ำยาเร่งรากนะคะ ไม้ที่เราผ่าหัวแล้วนะคะต้นแม่พันธุ์ต้นนี้ เราก็สามารถเก็บไว้นะคะเลี้ยงดูแล้วก็ ปีหน้าเขาก็จะมีหัวให้เราอีกนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเตรียมกระบะนะคะใส่ดินไว้นะคะเตรียมที่จะวางหัวที่เราผ่าแต่ก่อนที่เราจะวางหัวที่ผ่าเราจะใช้น้ำยาเร่งรากนะคะพรมให้ดินเปียกนิดนึงนะคะ สายพันธุ์ชายชนนะคะต้นกำเนิดของเขาจะอยู่ที่บ่อไร่เลยนะคะชายชนแท้ๆ
เฉพาะสายพันธุ์อันเฉพาะสายพันธุ์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเฉพาะสายพันธุ์ของชายชนค่ะต้นกำเนิดเขาจะอยู่ที่บ่อไร่เลยค่ะสังเกตดูใบเขานะคะ สีป้ายของเขาก็ดีนะคะ
เวลาผ่าไปปุ๊บนี้ต้นที่ออกมานี่ก็จะเป็น
ก็เหมือนสวยแบบนี้เลยค่ะ
แบบแม่พันธุ์นี้เลยใช่ไหม
แม่เลยค่ะ
ภาพใบเลย
ป้ายเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงคะกับสายพันธุ์อื่นเนี่ยคุณ
เนี่ยค่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือไง
ค่ะได้สังเกตดูนะคะใช่ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะถ้าสายพันธุ์อื่นที่ป้ายชมพูเยอะๆหมายถึงว่ามันจะป้ายเกิน
22
มันจะไม่ใช่
อันนั้นมันใหญ่ไปไหม
สาย ชายชนแท้
ใช่อันไหมอันนี้ก็คือเขา
ตามตา
ป้ายกำลังดีใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะชายชนที่ถูกต้องจะป้ายประมาณนี้
อืม แล้ว ถ้าป้ายเยอะไปแดงเยอะไปนี่เป็นไงคะคุณ
บ้านหนู ใช่หัวนึงหนูได้5
มันจะกลายค่ะ
ต้นเลย
อ๋อมันจะกลายใช่ไหม
ค่ะ
แตกไว
คะ แล้วถ้า
3 เดือนขายได้แล้ว
หัวที่เราผ่ามานี่คือจะออก
จะขายยัง
มาเป็นแบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
รับประกันว่าออกเป็นแบบนี้แน่นะคะคุณ
แบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ
เออ
คือ ชายชนแท้ๆนะคะของบ่อไร่บ้านเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมีจำหน่ายในราคาย่อมเยานะคะ
ครับ
ตั้งถุงไว้
จะอยู่ที่เดิมนะคะ
เอาไปไว้ให้ชุ่มเลยค่ะแล้วก็ตั้ง
เอาเขาลงกระถางเสร็จนะคะเราก็จะรดน้ำให้เขานะคะชุ่มชื่นนะคะแล้วเอาไปเก็บไว้
ใส่ ก็พอลูก
นะคะเพื่อให้เขา
กินเบียร์ด้วยเหรอ
ฟื้นมานะคะ
อันนี้เราต้องให้อย่าให้โดนแดดแรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้จะให้ไม่ให้เขาโดนแดดนะคะไม่ให้ใครมาใกล้เขาเราต้องออกเขาไปแอบๆนะคะ ผสมน้ำยาเร่งรากขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะคะใส่ป๊อกกี้เพื่อที่เราจะมาฉีดพรม
เพื่อ
เมื่อวานคืนก็ไปที่ศาลาหมู่หนึ่งมา
ตรงถาด ที่เรา เตรียมไว้จะใส่หัวผ่านะคะ
ไปที่กองทุนมา
อ๋อ
ขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้กระดาษทิชชู่ซับ ตัวหัวที่เราผ่ามาให้แห้งนะคะเพื่อที่จะเอาลงเตรียมใส่ถาดค่ะ ค่ะเราก็กำลังจะเรียงหัวที่เราผ่าลงในถาดนะคะ
นี่ค่ะดูตา
ตาที่มันงอลง
ตาเขา ใช่ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องเอาตามุดไปในดินใช่ไหม
ไม่ค่ะอันนี้เขามีตาคือโหนกเขาสมบูรณ์มากเลยพี่
ตัว นี้เขาจะขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะขึ้นจริงเวลาเราผ่าเขาจะมีเขี้ยวติดอยู่นะคะหลายเขี้ยวเลยอันนี้มีโอกาสที่เขาจะขึ้นได้หลายหน่อค่ะ
ครับ วางนู้นเลยตรงนู้น
ค่ะแล้วก็วางนะคะวางพยายามให้เขี้ยวที่เขา เงยหน้าขึ้นนะคะ
เงยหน้าขึ้นใช่ไหมเที่ยว
ค่ะวันนี้ค่ะเขาจะมีความ กระหงายนะคะเราเอา หงายขึ้นนะคะพี่ จะหงายขึ้นหงายขึ้น ค่ะ ที่เราผ่านะคะก็คือผ่าไม่ชิ้นเล็กมากได้22ชิ้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้ดินโรยนะคะกลบเขา ค่ะ เราจะไม่ผ่าชิ้นเล็กมากนะคะผ่าชิ้นใหญ่ๆแล้วก็จะใช้ดินกลบนะคะ ที่เราหมักไว้กลบเขากลบเบาๆ ค่ะไม่ต้องหนามาก ในการผ่าหัวชายชนของแต่ละคนนะคะเทคนิคจะไม่เหมือนกันแต่จะคล้ายๆกันนะคะขั้นตอนในการผ่าอมนะคะน้ำยาเร่งรากคือเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะปิดฝานะคะนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะแล้วก็ทุกๆ3วันนะคะเราจะเปิดฝา พ่นยา
เพื่อที่จะพรมตรงหน้าดินเนี่ย
ค่ะเราจะเปิดฝานะคะเพื่อจะพรมหน้าดิน ทุก3วันนะคะ
ทุก 3 วัน
ค่ะ หัวที่เราผ่าไปแล้วนะคะที่เรา เอาเข้าไปเก็บไว้ก็อยู่ประมาณสัก20วันเขาก็จะเริ่มมีรากแล้วนะคะ
ว่าถ้าผ่าไปใบจะร่วงหมด
มีราก เริ่มเห็นรากแล้วค่ะ
เอาเหรอ
1เดือนก็จะเริ่มเห็นน้องขึ้นมาแล้วค่ะ
ก็ดีนะคะ
นี่นะคะเราจะใช้ ทำการเปลี่ยนกระถางนะคะขั้นตอนก็คือใช้กาบมะพร้าวแช่น้ำก่อนนะคะ
หนูพี่ขอชมหัวหน่อยค่ะ
ค่ะกำลังจะแยกกระถางน้องเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ
พี่ขออนุญาตชมหัวนิดนึงนะ
อันนี้เหมือนแอบอะ
อ่ะโอเคหัวเล็ก
โอเคหัวเล็กค่ะ
มะพร้าวสับรองตูดก่อนนะคะก่อนที่จะนำดินลงไปใส่ค่ะ
ต้นมันโซ้มเนี่ย
อันนี้คือการอะไรครับการ
การเปลี่ยนกระถางค่ะ
เอากระถาง
ทุกครั้งที่จะปลูกชายชนต้องมีมะพร้าวสับรอง
กระถางตาย
ตูดกระถางก่อนค่ะ
ก็รออีก3 เดือนแต่ละอันที่
ที่แรกลุ้นที่แรกก็ดีนะ
อยู่นู่นไง
หัวใหญ่
ผสมอยู่แล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางให้น้องนะกระถางนะคะดินเราก็จะใช้ดินที่เราผสมในการผ่าหัวนะคะใช้ได้ค่ะใช้ร่วมกันได้
ดูหัวไหมคะ
ดีเหมือนกันค่ะเวลาพี่ปล่อยพี่จะได้รู้ว่าได้คุยกับลูกค้าได้เนาะว่าได้เต็มที่หน่อย
แยกเป็นราคาไปเลยพี่
ใช่
แต่กระถางที่สองเมื่อกี้หัวเล็กนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกเดี๋ยวพี่เช็คให้
อันนี้ไหม
อันนี้ก็มีหัวค่ะ
แต่ไม่ใหญ่
เนี่ยแต่ก็โอเคพี่
อ๋อ โอเคเขาสวยเขามีหัวค่ะ
สวยสวย
นางมีหัวนางมี
สวยมาก ที่เราผ่าแล้วนะคะหรือว่าต้นที่เราแยกออกมานะคะประมาณ3เดือนถึง6เดือนเขาจะมีหัวเพิ่มมาใหม่นะคะ
ก็คือหัวที่ตัดออกไป
ใช่ค่ะหัวที่ตัดออกไปผ่าเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ
ผ่า
มีหัวเพิ่มเข้ามาค่ะ3เดือนถึง6เดือนนะคะ
ก็เท่ากับว่าต้นนี้คือไม่มีหัวอยู่แล้ว
พี่น้องวานจดให้น้องหน่อยใบมะขามใบมะขาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่มีหัวอยู่แล้วค่ะ
แต่มันจะเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่
กับใบก้ามปู โรยข้างบน
ถูกค่ะ3เดือนถึง6เดือนค่ะหัวเขาจะเริ่มออกมาค่ะ
ใบมะขามกับใบก้ามปู
เราเปลี่ยนกระถางนะคะเราก็ต้องคอยมัดให้เขาใบอย่าตกนะคะเราคอยรดน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะช่วงนี้เขาจะอ่อนแอนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยว2-3 วันเดี๋ยวน้องเขาจะกลับมาฟื้นเหมือนเดิมค่ะ
ที่สำคัญนี่คืออย่าให้โดนแดดแรงใช่ไหมครับ
ที่สำคัญที่โดนแดดไม่ได้เลยค่ะน้องก็ต้องอยู่กับแดดสัก30 นาที
แบบมีสแลมขึงแบบนี้นะฮะ
ใช่ มีสแลมแบบนี้ค่ะใช้ได้ค่ะ
ครับ โอเคครับ
ให้หมด
โหอันนี้หัวใหญ่เหมือนกันแล้วเนี่ยแต่หัวเหมือนจะเน่า แต่ หัวเละ อันนี้หัวใหญ่อยู่
อันนี้หัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ต้องมัดเลย หัวใหญ่
มัดนี่คนมัดอยู่นี่เดี๋ยวผมจะมัด
เดี๋ยวยกไปตรงนู้นแหละ
ชอบมานี่เดี๋ยวพี่มัดให้
พอไหม เล็กมันใหญ่ไม่ได้เลยนะ
แน่นมากเลยดิน
อันนี้แยกจากต้นไหนคะ
กระถาง
โอเคโอเค
กระถางดำ
โอเคค่ะ ค่ะจ๋า ไม่ใหญ่ค่ะ ถ้าเล็กก็ใส่กระถางนู้นไป ถ้าใหญ่ก็ใส่กระถางถังนี้ก็ได้
โอ้ยอันนี้เหมือนหัวใหญ่มากอะ ฮะหัวใหญ่มาก
เหรอ
ใช่
แล้วค่ะ เลี้ยงมานานแล้วก็เพิ่งจะเอามาแก้แต่เรายังไม่กล้าเราต้องให้มืออาชีพค่ะ
เพิ่งจะเอามาแยก หัวใหญ่เนาะ
นะคะนั่นไง
แต่
หัวที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะหัวใหญ่มากนะคะ ชายชนร้านเราจะมีหัวทุกต้นค่ะรับประกันค่ะ
สามต้นพอหนูเอามาแยกค่ะ
เนี่ยเขาทำเขาไม่กลัวใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาออกมาแยกนะคะกอหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สักประมาณ
6-7 ต้น
5-6 ต้นถึง7ต้นนะคะเราจะมาแยกขายนะคะแยกขายเผื่อใครที่มีกำลังน้อยนะคะก็สามารถซื้อได้นะคะ
ครับ
พี่เขาอยากเห็นลูกแล้วเลย
คุณฟินเนอร์นี่คืออะไรฮะหัวใหญ่จังเลย
ชายชนแม่พันธุ์ค่ะของบ่อไร่บ้านเรานะคะสังเกตหัวเขานะคะ
โอ้โห อันนี้คือหัวที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
มีหัว สมบูรณ์ค่ะแล้วก็ดูต้นเขานะคะ คือนี่คือชายชนแท้ๆต้องป้ายแบบนี้เท่านั้น
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะที่บอกตอนแรก
35,000ค่ะตอนนี้เราแยกแล้วนะคะราคา 35,000ไม่มีแล้วนะคะ
35,000ครับโอ้โห แยกฮะ โอ้โหนี่ครับดูหัวนะครับ
ค่ะดูหัวก่อนนะคะ
อันนี้แยกต้นสาม
จะเขียนรายละเอียดเลยว่าหัวอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของร้านเราแล้วนะคะในการผ่าหัวแล้วก็แยกกอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็ฝากร้านกมลวันไม้มงคลไว้ด้วยนะคะไปกดติดตามแล้วก็ มาชมที่ร้านได้
ครับผม
นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0924021951 ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับแล้วคุณเก๋ครับมีอะไรจะฝากเพื่อนๆที่ชอบพันไม้บ้างครับ
ก็ให้มาเที่ยวดูนะคะ มาชมมาถ่ายรูป
ครับ ครับ
ค่ะ
เซลฟี่ได้หมด เดี๋ยวจะจัด
ค่ะ ค่ะ
สวนสวยๆเอาไว้ให้ถ่ายรูปกันนะคะ
ครับ บทสรุปนี่ก็คือชายชมที่นี่คือเป็นแหล่งพันธุ์แท้ของที่นี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี